สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสาม แล้วนะคะ ผักบุ้งแปลงนี้ก็ได้เก็บเอาไปกินไปขายเป็นที่เรียบร้อย ส่วน ผักกะหล่ำยังไม่ห่อหัว พืชผักสวนครัวปลูก อย่างละเล็กละน้อยเหลือกินแล้วก็ขายเพื่อนบ้าน เป็นการปลูกผักสวนครัวแบบเรียบง่าย เราไม่ได้ทำมากนะคะ แต่ก็เหลือกินปลูกแค่นี้ก็เหลือกิน สำหรับคนที่มีพื้นที่ไม่มากก็ปลูกไว้ ข้างบ้านรอบบริเวณไหนที่มีพื้นที่ว่างก็ปลูก ทำแปลงเล็กๆปลูกข้างบ้าน ถ้าไม่มีที่บริเวณที่นะคะก็ใช้เข่งหรือว่ากระถางนะคะปลูกได้ ผักกวางตุ้งฮ่องเต้ตอนนี้ก็เก็บไปกินได้แล้วค่ะนี่นะคะ ต้นกำลังเจริญเติบโตดีมาก คนทำเกษตรก็ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับการปลูกพืชผักไปในตัวเสร็จนะคะ เราจะอยู่กับพืชผักเป็นส่วนมากเราก็จะ ดูรู้เหมือนกันนะคะว่าอากาศแบบไหน แล้วก็ดินแบบไหนที่พืชผักที่เราปลูกชอบ นะคะ เราก็ศึกษาไปเรื่อยๆ ใหม่ๆก็อาจจะไม่ดีนะคะ การปลูกผักมันก็ต้องเรียนรู้ไป นะคะ ทำการเกษตรนะคะ ไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วก็ไม่ใช่เรื่องยากจนเกินไป ถ้าหากใครไม่เคยปลูกพืชผักสวนครัวก็จะว่าเป็นเรื่องยาก แต่มันต้องลองนะคะ การทดลองไม่ใช่มีอะไรที่ผิดนะคะ ลองทำลองปลูกลอง ทำดูว่าการปลูกผักแต่ละชนิด จะปลูกแบบไหนดินแบบไหน เราจะหมักอะไร เรามี วัตถุดิบอะไรที่อยู่กับบ้านนะคะ เราก็นำมาใช้มาหมัก คิดว่าอันไหนที่สมควรพืชผักแต่ละอย่างชอบนะคะ เราก็มาหมัก มาหมักแล้วก็มาใส่เป็นการปลูกพืชผักไป การเรียนรู้ไปด้วยนะคะ เหมือนกับเราเรียนหนังสือนะคะ เรา ก็ต้องศึกษาเรียนรู้ว่าเราจะสอบผ่านไม่ผ่านนะคะ มันก็คล้ายๆกันเลยนะคะ การทำเกษตรก็เหมือนกัน มันก็เป็นการปฏิบัติ แต่ กับผักแต่ละอย่างเลย แต่ละชนิดว่า ผักนิสัยของผักแต่ละชนิดเขาชอบแบบไหน ชอบน้ำมากน้ำน้อย ชอบอากาศแบบไหน ก็เหมือนผักสลัดก็ชอบอากาศที่เย็นผักกะหล่ำปีนะคะ ก็ชอบอากาศเย็นๆ ส่วนฟักทองนี่ก็จะ เป็นฤดูไหนก็ได้นะคะ พืชผักที่เป็นเถานะคะ แต่หน้าหนาวนี่ผักที่เป็นเลื้อยเถาก็จะเลื้อยเถายากสักหน่อยนึง เพราะอากาศเย็นๆ ผักเป็นพวกตระกูลถั่วแตงนะคะ ก็จะไม่ค่อยเลื้อยเถาเท่าที่ควร แตงกวาแตงร้านนี่ก็เริ่มจ่อลูกออกมาแบบนี้แล้วค่ะ ถ้าถ้าเป็นหน้าฝนหรือว่า หน้าร้อนนะคะ ส่วนมากหน้าฝนนะคะ แตงกวาจะชอบ เขาก็จะเลื้อยเถาเร็วมาก ส่วนหน้าหนาวนี่ก็จะไม่ค่อยเร็วเท่าที่ควรนะคะ แต่ก็ได้เห็นผลเห็น ลูกแบบนี้ก็ชื่นใจแล้วนะคะสำหรับการทำเกษตรปลูกพืชผักนะคะ เหมือนเราศึกษาวิจัยไปในตัวเสร็จนะคะ การทำเกษตรก็ศึกษากันไปเรื่อยๆนะคะ ไม่มีอะไรจบสิ้น เพราะว่า ดินนะคะ หน้าเนหน้าร้อน หน้าหนาว หน้าฝน ดินจะไม่เหมือนกันสักฤดูเดียว ถ้าหากเราปรุงดินนะคะ เรามันก็จะดีมากๆ แต่ถ้าดินไม่ได้ปรุงนะคะ เขาก็จะมีการเปลี่ยนแปลง ยิ่งเราใส่ปุ๋ยเคมีมากๆ ดินก็จะแข็ง นะคะเราก็ต้องใช้ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกมูลสัตว์นะคะ มาปรับสภาพดินให้ดินฟู ดินร่วน พืชผักก็จะรากเดินดี ก็จะทำให้เราได้ผลผลิต ถ้าหากเป็นปุ๋ยเคมีนะคะ เขาก็จะมีอายุการใช้งานเหมือนกันนะคะ อย่างใส่ลงไปก็ไม่เกิน เจ็ดวันสิบวันเขาก็กินหมด ผักก็ หยุดชะงัก แต่ถ้าหากเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกก็จะอยู่ได้นาน นะคะ พืชผักสวนครัวของเรา